สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับเอ่อที่เห็นนะครับก็คืออ่างปลานะครับ ผมเลี้ยงปลาหางนกยูงอยู่นะครับ เป็นอ่างเล็กๆ ใครที่เลี้ยงปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาตู้ปลาแอ่งแบบนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นจุลินทรีย์ปรับสภาพคุณภาพของน้ำ จะลดปัญหาเรื่องของเอ่อขี้ปลานะครับ หรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆในน้ำ มันจะช่วยย่อยสลายขี้ปลานะครับทำให้น้ำนั้นสะอาดอยู่เสมอ ช่วยทำให้เรานั้นนะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำปลาบ่อยๆ เป็นจุลินทรีย์ที่เขาคัดสายพันธุ์มาอย่างดีครับที่มีต่อคุณภาพน้ำแล้วก็สัตว์น้ำปลอดภัยต่อสัตว์น้ำครับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของปลาครับทำให้ปลาแข็งแรง ช่วยลดปริมาณของแอมโมเนียครับแล้วก็ไนไตรท์ครับที่เกิดจากขี้ปลาแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆ วิธีการใช้ครับเราก็เทลงในฝาแบบนี้ครับ อ่างปลาขนาดนี้ผมก็ใช้ในปริมาณหนึ่งฝา จะใช้ทุกๆ สองถึงสี่ สัปดาห์ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณปลาครับที่อยู่ในอ่างว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็การเติมจุลินทรีย์แบบนี้นะครับ ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยเร่งกระบวนการหมุนเวียนของไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ลดเวลาในการสร้างสภาพแวดล้อมหรือปรับสมดุลนะครับ สภาพแวดล้อมในน้ำ ได้เป็นอย่างดีครับ ช่วยให้ระบบนิเวศภายในน้ำนะครับ ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด สำหรับใครที่เลี้ยงทั้งปลาตู้แล้วก็ปลาแอ่งแบบนี้นะครับ ควรจะมีไว้ใช้ครับ เพื่อให้น้องปลาของเรามีสุขภาพแข็งแรง ช่วยรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในน้ำครับ ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยทีเดียวครับ หากใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ พร้อมทั้งบอกพิกัดไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าสั่งซื้อจากที่ไหน ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ